สวัสดีครับผมพบกับผม Halouis Home นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหนังสือเก็บคลัง Bushiroad สำหรับเดือน สิบสอง นะครับผม อ่ะ อันนี้นะครับเขาโชว์ให้ดูเลยว่า รอบนี้จะเป็น การ์ด promo แวนการ์ดภาค D ของสโตเคียนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอ้มาถึงก็เป็นโปสเตอร์เลยนะครับ เอออันนี้ข้างไหนข้างนี้โอ้ใหญ่มาก ดูข้างหลังนะมีสองหน้าเลยครับผม เหมือนว่าจะไม่ได้มีผืนเดียวนะครับ มีผืนด้วย นี่ แล้วก็มีหน้าหลังเหมือนกันครับผม เราไปดูแวนการ์ดดีกว่าโอ้เปิดมาเจอเลย ขออนุญาตแกะนะครับ ปึ๊บนั่นนะ ของ สโตเคียนะครับ ความสามารถของ unit นี้เขาบอกว่า auto นะครับในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้นะครับ boost แล้วโจมตี hit ที่ vanguard ค่า cost คือ soul blast หนึ่ง นำ unit นี้นะครับไป bind zone เสร็จแล้วนะครับ เลือก Blitz Order ใน drop หนึ่งใบ เก็บขึ้นมือ อ่า ความสามารถเนี่ยใช้กับ สายซอกาตัวใหม่เลยนะครับ ที่เป็น Blitz Order ของ บี ที ศูนย์ สี่ นั่นเองโอ้ promo พร้อมใช้ขนาดนี้ ต้องต้องซื้อมาเก็บแล้วล่ะครับผมแต่เรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ อันนี้ชาแมนคิงนะครับผม ชาแมนคิงอ๋อแล้วก็มีสอนเล่นของสายอุกกาบาตนะครับ และสุดท้าย โอ้โห สวยมาก บี ที ศูนย์ สี่ นะครับผม ตัวใหม่อ่าตัวใหม่ของ ห้า ห้า สายไลน์แรกเนาะเป็นตัวใหม่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไง อุ้ย อันนี้ครับ สำหรับเดือนหน้านะครับ จะเป็นของบรันเกตหรือสีขาวนะครับผม สีขาวสีเทา อ่าแล้วแต่คนเรียกเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
น้องๆที่อยากเล่นการ์ดเกม มาเจอกันได้นะคะที่ร้าน Halouis Home ค่ะ